เอาละก็ขอสวัสดีด้วยครับวันนี้ครับเรามาอยู่ในเกมอะไรวะ Last Day นะครับ เรามาฟาร์มต่อเลยนะครับ เราก็ผมกำลังจะยกถังแก๊สไปนะไประเบิดบ้านนะ เมื่อกี้ผมก่อนหน้าที่อัดเกมนะครับเราก็ทำการ ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ซอมบี้ในบ้านนะครับหรือว่าคนในบ้านมีแบบดูแบบซีรีส์เยอะเกินไง เริ่มได้หาแต่หัวนิดนึงครับ โอ้ยิงเข้าเลย2 3 4เดี๋ยวจริงปกติเขาให้ใช้ปืนนะครับแต่ผมนี่แม่งไปใช้ เพื่อนนะ แน่ เขาเนี่ยเปิดเน่านะ นี่ ตายแน่นี่กูมีแบบธนูแบบ ธนูความรัก ยิงไป อะไรวะ โอ้โห เดี๋ยวเอาอีกนะท่านผู้ชม ป๊อบ ป๊อบโอ้โห <laughs> มันยิงหางอะไรเยอะแยะวะ ตายซะ ตาย เรากินแครอทเลือดเราก็เต็มได้นะกินแครอทนะพร้อมแครอท เราอย่าไปตรงนั้นเลยครับดูมืออันกับกายกอดโกงครับ กำลังจะคืบคลานเข้ามานะ เสือกักเก่าๆเน่าๆ ฟุบ ฟุบ โอ้โห สู้ไหววะซ่า โอ้ โอ้มือแบบ โอ้โหมาอย่างนี้มาทีละตัวเลยกู โอ้โหไอ้เหี้ยมึงวัยรุ่นใจร้อนวัยรุ่นใจร้อน ท่านผู้ชมครับโอ้ยตายไหม นะฮะแครอทช่วยชีวิตนะ เกือบตายไปหลายคนเป็นแล้วโอ้ยเหี้ยแครอทเดียวเนี่ย ดูคนนี้นะซ่านี่ สาวได้สาวเอานะนี่ หอมทำเพื่อเลย อ๋อรอดตรงนี้ได้ เงี้ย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 ผมเงี้ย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 เก็บฐานเก็บอะไรก็เงี้ยเงี้ยเงี้ยเพลงเหี้ยอะไรวะเนี่ย เอาเล่นเอาเอา ปวดมาก เฮ้ยค้างเลยเพื่อน โอ้ยเรร่อน นี่ นะครับเราได้ครอนโอ้โหโอ้โหมาตัวใหญ่เลยจ้า ไม่ไหวหรอ วิ่งเร็วด้วยเนาะพวกนี้ โอ้แชมป์โอลิมปิกแล้ววะ ออกมาเอามึงออกมาข้างนอกมา ออกมาข้างนอก ไม่ไหวมึงละ เราลองออกไปนอกบ้านอีกครั้งนะครับ ยืนรถในซิ่งไว้รถกูมีไม่มีขี่เนี่ย เรามีของโหดแบบ support เลยนะครับ ถ้าเรามีของโหดเนี่ยนะมันตายกันหมดแน่ ซอมบี้นาโง่ แต่ได้สองอะไรนะแต่ได้ ไม่ กูได้ของแล้วกูทำไมกูไม่สู้กับมันวะ ท่านชม เราจะสู้กับมันทำเพื่ออะไรนะเราได้ของสำคัญแล้วนะ เทพเจ้ายอนฮะโอ้โห หนีไม่ได้แล้ว เราไม่ตายนะแลกกันไหม อ้วนโอ้โหโอ้โหพุงไม่ลดซ่าน้ำหนักเยอะก็อย่างนี้แหละแพ้ผมไปดิ <laughs> ยิงเราหนีออกมาสองรอบแล้ว ท่านผู้ชมครับคือผมหนีออกมาสองรอบ ท่านผู้ชมไม่ว่า เรา อ่อนแอก็แพ้ไปนะแค่นั้น จริงๆนะจริงๆเสียงเราจริงๆ โอ้ เมื่อกี้ขอคารวะเลย นี่เทพเจ้ายอนฮะ นี่ เดินชายชาติทหาร เงะทีวีครับเงะทีวีบ้านคนอื่นฮะเผื่อเจอของดีโอ้ ยอด ไฟฉายไม่ใส่มันไม่ใช่เนอะผมก็ ไม่ใช่ไม่เถอะโอ้โหช่างมันครับ โอ้โหโอ้โห เรากำจัดซอมบี้ให้บ้านหลังนี้ เสร็จหมดแล้วนะครับ เนี่ยมันเกิดไม่ได้นะ ต้องมีย่องเบานะ เพราะผมไม่ใช่นักย่องนะเพราะผมจะมาย่องเพราะผมจะมาจ้องได้ไงแน่ ของจองไหมครับ เหี้ยแล้วเนี่ยครับชั่ว เรื่องตอน อ๋อติดซากระพังหลังรถแจ๊สตรามาไม่ว่ายี่ห้อไหนก็ต้องใช้ตรามา ไปด้วยเนาะเดี๋ยวจะใช้ ลืมไปเราต้อง เอาให้ ถูกลอง ประหลาดดีไป แปลงปืนนะแปลงปืนเรามีแบบแปลงปืน โอ้โหอาวุธอย่างนี้ใช้ได้เหรอ สามารถเป็นอาวุธที่แบบที่โหดได้เหรอครับ ความเสียหาย โอ้โห ความดีมากเลยครับ เด็กเคลอทก็แบบเลือดเพิ่มขึ้นได้ย้อนเป็น ในที่ย้อน ลองเอามาเรื่อง อะไรนะ ออเกส ออเกส ก็กูมีลูกหมานี่แล้วไงเพื่อน ไม่ได้วะ นี่เปิดนี่ พันเฮียแล้วเนี่ย โอ้เสือ อ๋อนี่พันน้ำตาลด้วยพันไม่ได้ด้วย เอวิส โอ้ ตู มา ท่านผู้ชมครับชื่อนี้ได้ไหมครับ <laughs> ไม่เราไม่เอาดีกว่าฮะชื่อไอ้ตุกดีครับ เอา ยัง ก็ตุกไงตุกเราอูบอตุก นี่ผ่านอะไร ชายครับผม นี่โอ้ซาร่าโอ้ชื่อมันแบบ โต ต่อมไหมหรือว่าคนนี้ เนี่ย ต่อมไอ้ต่อม สีอะไร โอ้ตัวสีน้ำตาล โอ้โหตรงนี้ไหม โอ้โห เล่นอยากฉี่รถบ้านตัวเองนะครับตอนนี้ ฉี่เยอะ โอ้โห เอาละครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเกม Last Day ใน part นี้ครับถ้าอยากให้พี่ทำ part ต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ครับแล้วก็อีกอย่างครับอย่าลืมไปดูคลิปสมัยก่อนนะครับอย่าลืมครับบ๊ายบายครับ see you ครับ